สวัสดีครับผมเป็นรถสร้างนะครับ มาให้ดูตัวนี้นะครับผม เป็นชุดล้อขอบสิบนิ้วนะครับผม เครื่องยนต์หกร้อยห้าสิบซีซี สองสูบนะครับผม จะใส่กับล้อตัวนี้นะครับ ให้ดู อี อาร์ หก เอ็น นะครับผมเครื่อง แล้วก็เป็นชุดแขนเพลาอ่อน โครงสร้างจะกว้างขึ้นเยอะนะครับผม เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ซีซีใหญ่ขึ้นนะครับ ชุดน่าจะเป็นแหลกพวงมาลัยตัวหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี พวงมาลัยก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม ชุดล้อหน้า นี่ชุดดุมนะครับ ชุดคอม้าหลังแล้วก็ชุดดุม พวงมาลัยจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าพวงมาลัยเป็นตัวนี้ ใหญ่ขึ้นนะครับ นี้โปรดติดตามโปรเจกต์ต่อไปนะครับผม จะทำโครงประมาณไหนนะครับผมแต่ body body นี้ผมคิดว่ามันจะต้องใหญ่กว่านี้อีกหนึ่งเท่าตัวนะครับผม แต่ทำที่นั่งเดียวนะครับตอนเดียวที่นั่งเดียว ยังไม่ทำสองที่นั่งนะครับ ให้ออกอารมณ์แบบสปอร์ตนิดนึงนะครับคันนี้ มันจะแบบผมจะเน้นสายเตี้ยนะครับไม่ไม่ไม่ทำสูงนะครับไม่ชอบ ไม่ชอบแบบทำออกมาเป็นไอ้แตนนะครับผม มีคนบอกพี่ทำไมทำสูงๆหน่อยได้ไหมครับ คือแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ทำออกมาแล้วไม่อยากให้มันเหมือนรถอีแตนนะครับมันสูงมันไม่สวย อ่า ชุดนี้เป็นเฟืองท้ายอิสระนะครับผมสามารถหมุนสับทางกันได้นะครับเวลาเลี้ยวปุ๊บจะง่ายนะครับตีโค้ง บิดตัวนะครับจะง่าย สมกับเครื่องกำลังสูงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับเรื่องการเลี้ยว เป็นแขนเพาะอ่อนนะครับความยาวทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม จากสุดแขนถึงนี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับผม สามารถสั่งได้นะครับชุดชุดแขนนะครับชุดแขนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ความยาวร้อยอ่าหนึ่งเมตรยี่สิบกับหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับผม สอบถามกันไม่ได้ ชุดนี้นะครับชุดล้อ ชุดล้อชุดนี้ก็มีขายนะครับผม อ่า นี่ครับ นี่เป็นโปรเจกต์ของผมนะครับ ที่ผมจะทำนะครับ ยังไม่ ยังไม่เสร็จยังก็ยังไม่รับนะครับผมเป็นโปรเจกต์นู้นที่ยังรับอยู่นะครับ อ่าเครื่องสองร้อยห้าสิบนะครับผมยังลูกค้ายังรับอยู่อีกสิบคันนะครับ เดี๋ยวแต่จะทำโปรเจกต์ลูกค้าเสร็จก่อนอันนี้ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รีบนะครับ รอด้วยนะครับติดตามด้วยฝากติดตามนะครับ ล้อขอบสิบนิ้วนะครับ ที่ทุกคนต้องการนะครับที่ถามกันมาเยอะ ทีนี้ วัตถุดิบก็มาถึงเรียบร้อยนะครับผม เครื่องนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับผม ไปรับมาถึงที่เลยนะครับผม ถ้าสนใจก็ สอบถามมาได้ครับผม สำหรับเครื่องนะครับใครที่หาอยู่ หกร้อยห้าสิบซีซีนะครับผม แต่มีหลายตัวนะครับมี ซี วี หกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ อี อาร์ หก เอ็น Kawasaki หรือว่าจะเป็นพวก Z นะครับ ก็สอบถามมาได้ อ่ะให้ดูประมาณนี้ครับผมวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ